User interface มันดูมันดูใช้ง่าย
ใช้ง่ายมาก
ใช้งานง่ายมากค่ะ
ง่ายเพราะว่าเราก็เล่น iPhone กันอยู่แล้ว
An easier interface.
ด้วยราคาด้วยด้วยอะไร รวมๆกันออกมาแล้วมัน มันดู reasonable price
ทำให้ image ร้านดู อีกระดับหนึ่งขึ้นมาเลยลูกค้าเห็นแต่ละคนก็จะบอกว่า โอ้โห ใช้อันนี้เลยเนาะ
It's very easy to train staff how to use the system.
เคลื่อนย้ายตัวเครื่องเนี่ยไปที่ไหนก็ได้
อ๋อ
ก็คือประหยัดพนักงานได้อีกนะฮะ
ใช้ iPod Touch นะครับในการรับออเดอร์สั่งออเดอร์แล้วก็จะมีเครื่องพิมพ์อยู่ที่ตำแหน่งครัวแล้วแล้วก็ทางพ่อครัวก็จะทำออเดอร์ตาม ที่พนักงานเสิร์ฟได้เลย
การเช็คบิลก็ทำให้ประหยัดเวลาและรวดเร็วขึ้น ลูกค้าก็ไม่ต้องมาเสียเวลารอนะคะ
คือเราสามารถดูความเคลื่อนไหวในร้านได้ตลอดเวลา
มันมีเบราว์เซอร์ออนไลน์ ที่วันนี้ไม่ได้เข้าร้านอ่ะแต่ดูจากบ้านได้ว่ามีโต๊ะรอ
การไหนที่ลูกค้าสั่งเป็นเป็นนิยมนะครับหรือเราอาจจะมาทำโปรโมชั่นในอนาคตได้นั่นเนี่ยอันนี้เราเก็บทุกอย่างเข้าไปในข้อมูลเป็นระบบคอมพิวเตอร์เราสามารถจะเอาข้อมูลที่เรามีเอามาใช้ ในการปรับปรุง บริการให้กับลูกค้าแล้วแอปของ ตัว Apple เองเนี่ยค่อนข้างจะมีความเสถียรในตลาดนี้มีมีมีหลายมีหลายซอฟต์แวร์อาจจะเป็น base อย่างอื่นๆแต่ผมเลือกตรงนี้นี่ก็เพราะว่า ต้องยอมรับว่า Apple ขึ้นชื่อเรื่องของความเสถียรของระบบซึ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจไม่ใช่ใช้บางทีก็ล่ม
ระบบทางร้านดีขึ้นเยอะมากเลยเร็วมากค่ะ
No real hardware issues. You don't have to wire your whole restaurant. It's very simple. If you have an iPad, you have a computer, you got internet, you're done.
เราสามารถที่จะ ใช้ในสาขาอื่นเราสามารถที่จะลิงก์ข้อมูล ต่อกันได้ในอนาคต นะครับในแง่ของการขยายธุรกิจต่อๆไป